สวัสดีครับ FC เจอกันอีกแล้วช่องหวด ชาแนล นะฮะตอนนี้ก็ประมงท่านกำลังจะลงไปทำงานท่านนะฮะแต่ก็ต้องอย่าไปรู้นะว่าทำเรื่องอะไรนะฮะ ทุกท่านไปทำงานแล้วกัน ครับผมก็ตอนนี้บรรยากาศนะฮะ ว่าไงจ๊ะ ไปดูแมงผีเสื้อใช่ไหมดูผีเสื้อใช่ไหม ดูผีเสื้อเหรอ
เห็นตรงนั้นแล้ว
เหรออ๋อ เดี๋ยวมาเอาเสื้อนะลูก ครับ ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวมันจม
จะลงนะฮะท่านประมงท่านจะไปทำงาน
เดี๋ยวมันจม
ฮะ
ครับพายนะฮะ ครับผม ครับเชิญครับ
นี่ลุงครับ
เดี๋ยวพี่เอาลำที่สองไปนะพี่ ครับผมลำที่คันนี้ให้คนแก่เขาจะพาแขกไปฮะ เบาหน่อยฮะลำนี้พี่พายหลายคนไม่เป็นไรฮะ ครับผมนี่ก็บรรยากาศมันจะไปทำงานนะฮะ ของคุณประมง ครับระวังฮะ
เดี๋ยวผมมาหันเรือก่อนครับ
ครับผมนี่แกยกประมงท่านจะไปทำงานนะครับผมทำงานอะไรอย่าไปรู้นะฮะ ครับผม ครับผมเป็นคนตรงๆฮะ ครับนี่กลุ่มชุมชนคนรักป่าบ้านหนองไม้นานะครับ ติดต่อคุณสมัยจิตน้อมได้หรือทาง Facebook ผมก็ได้นะครับเปิดตลอดครับผม
ไปลำเดียว
พี่มอยก็ได้ ไม่อยากไปรวมเขาเรื่องอะ ครับนี่ก็มี FC แขกท่านจะมาลงเรือนะฮะชุดหนึ่ง เป็นคนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละครับ
นี่ลุงครับ
แขกเขาค้อเรานี่นะฮะจะมาลงเรือ
ลุงฟ้าฉลามไหมครับ
อะไรนะครับ
จะมีปลาฉลามโผล่มาไหมครับ
ปลาฉลามไม่มีครับผม
มีปลาอะไรมั้งครับ
มีปลาพุงปลาประจำท้องถิ่นมีผีเสื้อ และ
แล้วก็แมงกะพรุน
แมงกะพรุนยังไม่มีจ้ามี
ปลาอะไรนะคะ
อะไรฮะ
ปลาอะไรนะปลาประจำท้องถิ่น
ปลาพุงครับผม
ปลาพง
ครับ ปลาพุงหรือว่าปลาจาดฮะประจำท้องถิ่นที่นี่
นะคะ
ครับ มันจะเป็นเฉพาะท้องถิ่นฮะอยู่ในถิ่นที่ป่าที่ว่าอย่างภาคเหนือที่หนาวๆอ่ะจะอยู่ได้บนคลองบนภูเขาอ่ะประมาณนั้นฮะ
แต่มันจะช็อตไหมแมงกะพรุนน่ะ
ไม่ช็อตจ้ะตัวมันเล็ก
นี่มาเที่ยว
อันนี้ก็แขกที่มาเที่ยวฮะแขกเพชรบูรณ์เลยครับผมขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณมากเที่ยวปลอดภัยครับผม
เรายังไม่ได้ใส่
มานี่กับลูก
นี่
อาจารย์เหรอ
นั่งกลางๆลำครับ
นะ
หันหน้ามาทางนี้ครับ
ถ่ายจากตรงไหน มุมตรงนู้นใช่ไหม
หันหน้ามาทางนี้
กระดิ่งด้วย ระวังนะ
ยิ้มหน่อยจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผมเที่ยวปลอดภัยครับ
ค่ะ
ไปอยู่น่ะ
ไม่ไปครับเที่ยวปลอดภัยนะครับ สอบถามไกด์นะฮะไกด์ชื่อป้าชะม้อย100 ล้านครับผม ครับวันนี้ก็มีแขกมาเรื่อยๆนะฮะประมงท่านก็มาทำงานด้วย นู่นนะครับเห็นไกลๆนู่นนะฮะ ครับนี่ก็บรรยากาศในสมาชิกเรากำลังจะ ทานข้าวเที่ยงนะครับ ครับผม ครับกดไลค์กดแชร์นะฮะ ผมไม่ต้องการเลยผมต้องการความสุขครับผมทำให้มีความสุขผมก็ทำครับผมจะทำจนตายเลยฮะ จะทำจนกว่าไม่มีลมหายใจครับผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆนี่ก็รถกรมประมงท่านมาทำงานนะครับผม ท่านทำอะไรเราก็อย่าไปรู้เลยฮะ เป็นบรรยากาศวันนี้นะฮะ นะครับป้ายประกาศนะฮะ ห้ามจับสัตว์น้ำ ครับว่าขอจบคลิปนี้ไว้ แค่นี้นะฮะก็เป็นคลิปสั้นๆครับผม ไม่ยาวเดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปเรื่อยฮะ ขอบคุณนะที่เข้ามาดู ขอบพระคุณมากครับผมที่ ผมไม่ได้มีกำลังใจทำต่อฮะ